พูดภาษาฝรั่งเศสได้ ไม่ต้องไปถึงปารีส Oui, je parle français.
คุณนิโคล่านะคะ ทักทายยายมารีว่า Bonjour, comment ça va? สวัสดี สบายดีไหม ใช้ว่า comment
พอเพื่อนถาม ถึงรู้เลยอ๋อมีความสุข คือแค่พูดเราก็มีความสุขแล้วอะ Je suis heureuse เห็นไหมดูมีความสุขเลยว่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ Bonjour ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเจอแพรวในรูปแบบที่เปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะทำไมมาในรูปแบบของชาวดอยใช่ไหมคะวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาเหนือนะคะเอ้าทำไมไม่สอนภาษาฝรั่งเศสแล้วเหรอ สอนค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมี 3 ภาษาด้วยกันนะคะ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเหนือ แล้วก็ภาษาไทยกลางเราเนี่ยเองนะคะ ก็อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมอยู่ๆแพรวก็มาพูดภาษาเหนือ ที่บ้านแพรวนะคะ คุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนเจียงไฮ้นะคะ สาวเชียงรายนั่นเอง แล้วตั้งแต่เด็กๆเนี่ยแพรวก็ได้ยินที่บ้านเนี่ยเวลารวมญาติกันนะคะ ก็พูดภาษาเหนืออู้กำเมืองกันนะคะ ซึ่งแพรวเนี่ยพูดเป็นประโยคเองไม่ได้นะคะ แต่เวลาเขาพูดอะไรเข้าใจรู้เรื่องหมดนะคะ วันนี้นะคะแพรวก็เลยจะมาสอนภาษาฝรั่งเศส แล้วก็มีภาษาเหนือด้วย แล้วก็มีภาษาไทยกลางให้ด้วยนะคะ ดังนั้นคุณก็จะได้เรียนรู้ 3 ภาษาไปในตัวเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ Je t'aime. Je t'aime. เปิ้นฮักตั๋วเน่อ เปิ้นฮักตั๋วเน่อ ฉันรักเธอนะ Tu me manques. Tu me manques. กึ้ด เติง กึ้ด เติง คิดถึงนะ Je pense à toi. Je pense à toi. เปิ้นกึ้ด เติง หา ตั๋ว เน่อ เปิ้นกึ้ด เติง หา ตั๋ว เน่อ ฉันคิดถึงเธอนะ Est-ce que tu m'aimes? Est-ce que tu m'aimes? ฮัก เปิ้น ก่อ ฮัก เปิ้น ก่อ รักเขาไหมอ่ะ Prends soin de toi. Prends soin de toi. เป็นห่วงเน่อ เป็นห่วงเน่อ เป็นห่วงนะ Pourquoi tu me réponds pas? Pourquoi tu me réponds pas? เยียะ หยัง บ่า ฮับ โทรศัพท์ เยียะ หยัง บ่า ฮับ โทรศัพท์ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ Tu fais quoi? Tu fais quoi? เยียะ หยัง อยู่ เยียะ หยัง อยู่ ทำอะไรอยู่ Je travaille. Je travaille. เยียะ ก๋าน อยู่ เยียะ ก๋าน อยู่ ทำงานอยู่ Menteur. Menteur. Menteuse. Menteuse. ขี้จุ ขี้จุ คนโกหก Fainéant. Fainéant. ขี้คร้านขนาด ขี้คร้านขนาด ขี้เกียจมากๆ เลย As-tu mangé? As-tu mangé? ตั๋วกิ๋นข้าวแล้วกา ตั๋วกิ๋นข้าวแล้วกา ตัวเองทานข้าวหรือยังอะ Tu manges quoi? Tu manges quoi? กิ๋นข้าวกับหยัง กิ๋นข้าวกับหยัง กินอะไรมา โอเค ก็แพรวพยายามทำใส่สำเนียงที่เป็นภาษาเหนือแบบสุดๆ แล้วนะคะ ก็คือปกติไม่ได้พูดนะคะ แต่ว่าบางทีที่บ้านคุณแม่ หรือว่าญาติๆ เขาคุยกันเนี่ย ก็ฟังเขามาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็พยายามจดจำมานะคะ ว่าเขาใส่สำเนียงออกเสียงภาษาเหนือยังไง แพรวคิดว่าภาษาเหนือเนี่ยน่ารักเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าเนาะ Au revoir, à la prochaine.